บ้านเราเนี่ยมีความก้าวหน้าในเรื่องของการยอมรับในความหลากหลายและความแตกต่างเรื่องของเพศมากเป็นอันดับต้นๆของโลกนะดิฉันคิดว่านะบ้านเราเนี่ยมีความก้าวหน้าและมีพัฒนาการมากสิ่งหนึ่งที่ชี้ชัดให้เห็นก็คือการที่เรามีกฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะเป็นกฎหมายที่ทำให้คนเพศเดียวกันสามารถที่จะแต่งงานแล้วก็มีผลทางกฎหมายได้เหมือนกับคู่สามีภรรยาที่เป็นคู่ชายหญิงนะคะเราก็สามารถพัฒนาไปได้จนถึงจุดนั้นแล้วก็มีการผลักดันกฎหมายหลายเรื่องค่ะเพื่อที่จะทำให้เกิดความเท่าเทียมกันในความหลากหลายในเรื่องเพศ ในบ้านเราถือว่ามีความก้าวหน้าแต่เมื่อเทียบกับอีกหลายประเทศหลายประเทศเนี่ยเขายังไม่ยอมรับกับเรื่องนี้เลยนะคะยกตัวอย่างอย่างเกาหลีใต้เกาหลีใต้เป็นประเทศหนึ่งที่ยังไม่ยอมรับในเรื่องนี้คือเรียกว่าถ้าเทียบกับบ้านเรา เนี่ยคนที่เป็นทรานส์นะคะเป็นแบบหญิงข้ามเพศชายข้ามเพศสามารถจะแต่งตัวแสดงตัวตนของตัวเองออกมาได้อย่างเสรีอย่างอิสระแต่ว่าในเกาหลีใต้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบนั้น วัฒนธรรมของเขายังคงกีดกันกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศอยู่ มีตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้ได้เห็นว่าเกาหลีใต้ยังไม่ได้เปิดรับกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศเหมือนกับประเทศอื่นๆนะคะคือมันมีคำพิพากษาของศาลอยู่เรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่ศาลเนี่ยไปรับรองสิทธิของคู่รักเพศเดียวกันในการได้รับความคุ้มครองจากองค์การหลักบริการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคือเรียกว่าศาลก็พิพากษาว่าคู่รักเพศเดียวกันก็มีสิทธิ์ในการที่จะได้รับบริการสุขภาพของรัฐอะประมาณนี้นะและปรากฏว่าพอศาลมีคำพิพากษานี้ออกมาทำให้สมาชิกองค์กรชาวคริสต์กว่า 200,000 คนไม่พอใจกับคำพิพากษานี้ค่ะแล้วก็ออกมารวมตัวประท้วงกันเป็นหลักแสนคนเลยทีเดียวเนี่ยนะคะโดยการคัดค้านในครั้งนี้เนี่ยในข่าวบอกว่ามีชาวคริสต์จากทั่วทั้งเกาหลีใต้เดินทางมาร่วมกิจกรรมกว่าแสนคนค่ะซึ่งส่งผลกระทบกับเรื่องของการจราจรในกรุงโซลนะคะโดยคิมจองฮีโฆษกคณะกรรมการจัดการประท้วงบอกว่าคำพิพากษาของศาลในครั้งนี้ถือว่าขัดกับรัฐธรรมนูญเพราะว่าเกาหลีใต้ยังไม่มีกฎหมายรับรองการสมรสระหว่างคนเพศเดียวกันและเขามองเลยว่าคำพิพากษานี้อาจจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นของนโยบายการรับรองการสมรสของคนเพศเดียวกันคือเรียกว่าคัดค้านกับกฎหมายสมรสเท่าเทียมแบบในบ้านเราอย่างเต็มที่และเขามองว่าการที่ศาลพิพากษาแบบนี้นี่แหละจะเป็นจุดต้นกำเนิดของการที่เกาหลีใต้จะพัฒนาไปสู่การมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้วก็มองว่านี่ไม่ใช่แค่สิ่งที่ขัดต่อหลักความเชื่อทางคริสต์เท่านั้นแต่อาจจะก่อวิกฤตที่สั่นคลอนรากฐานของบ้านเมืองเลยอันนี้คือมุมมองของคนที่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้นะคะโดยไปดูคำวินิจฉัยของศาลนะคะคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยบอกว่าในเมื่อกฎหมายหลักประกันสุขภาพไม่มีข้อความที่เอ่ยถึงคู่รักเพศเดียวกันดังนั้นการปฏิเสธการคุ้มครองกับคนกลุ่มนี้จึงเข้าข่ายเป็นการเลือกปฏิบัติ ซึ่งยังคิดว่าศาลก็พิพากษาไปตามตัวบทกฎหมายนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีระบุเอาไว้ไงว่า คนเกาหลีใต้ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับบริการเรื่องสุขภาพ การคุ้มครองด้านสุขภาพยกเว้น คือถ้ากฎหมายกำหนดไว้ว่ายกเว้น อันเนี้ยแต่ในเมื่อกฎหมายไม่ได้กำหนดหรือยกเว้นในกลุ่มไหนอย่างไร เพราะฉะนั้นศาลก็ต้องพิพากษาไปตามตัวบทกฎหมายอะค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยมันจะเข้าข่ายเป็นการเลือกปฏิบัติ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีคนที่ไม่เห็นด้วยกับการตีความแบบนี้ของศาลนะคะ ก็มีการชูป้ายเขียนข้อความนะคะว่าไม่เอากฎหมายฉบับนี้ หรือข้อความบางข้อความเนี่ยบอกว่าการเป็น คู่รักเพศเดียวกัน หรือว่าเป็นกลุ่ม LGBT เนี่ยเป็นมลพิษทางเพศ เป็นความสับสนทางเพศ มองว่าการพิพากษาเนี่ยเป็นการทำลายการอะไรเงี้ยคือมองในเชิงลบอะค่ะกับเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยกลุ่มของคนที่มีแนวความคิดเป็นพันธมิตรของ LGBTQ เนี่ยนะคะ แล้วก็ออกมาแถลงการร่วมวิจารณ์การชุมนุมประท้วงในครั้งนี้ค่ะ ว่าเป็นการปฏิเสธค่านิยมแห่งความหลากหลาย และก็การเคารพสิทธิมนุษยชน แล้วก็นอกจากนี้ยังเป็นการอ้าง ว่าตอนนี้มันเหมือนเป็นแบบอำนาจของเสียงส่วนใหญ่เนี่ยทำไมถึงมาลิดรอนสิทธิของคนกลุ่มน้อย คนกลุ่มที่ว่าก็คือกลุ่ม LGBTQ ในสังคมของเกาหลีใต้นี่แหละ ซึ่งเขามองว่าอันนี้มันเป็นการไปกีดกันไปลิดรอนสิทธิของเขา ซึ่งเขาก็ต้องการจะเรียกร้อง ความเท่าเทียม เรียกร้องการมีตัวตนอยู่ในสังคม แต่ว่านี่แหละมันเป็น เส้นทางของการเดินทางที่ไม่ใช่ง่ายนะคะจริงๆแล้วก่อนที่ประเทศไทยจะมาถึงจุดนี้ มันก็ไม่ง่าย เพราะว่ากลุ่มผู้มีความหลากหลายทางเพศเอง กลุ่ม LGBTQ เองเขาก็พยายามจะต่อสู้เรื่องนี้มาอย่างยาวนานหลายสิบปีค่ะ ยกไปสมัยก่อนเมื่อประมาณ 20-30 ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็ถูกตั้งคำถามกับสังคม หรือบางส่วนถูกสังคมรังเกียจ ถูกสังคมตีตรา ถูกเลือกปฏิบัติมากกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่ว่าเขาก็พยายามผลักดันมาเรื่อยๆจนกระทั่งสังคมของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่การยอมรับในกลุ่ม LGBTQ มากขึ้น ยอมรับในความหลากหลายมากขึ้นจนกระทั่งมาถึงปลายทาง อันหนึ่งที่สำคัญก็คือการมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมนี่แหละ เพราะฉะนั้นในสังคมของเกาหลีใต้เองคิดว่ามันก็คงจะย้อนกลับไปเหมือนกับสังคมไทยเราในสมัยก่อนที่เขาคงจะต้องอาศัยช่วงเวลาค่ะของการจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาของการที่จะได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างนะแต่ว่ามันก็ต้องอยู่ที่ว่าสังคมนั้นเนี่ยพร้อมรับกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเรื่องเพศ การไหลเลื่อนของเพศ การเปลี่ยนแปลงของเพศของคนในยุคนี้แล้วหรือไม่อย่างไรนะคะอันนี้เป็นสังคมของเกาหลีใต้